เอาเลยส่งเยอะตัวมันยาว พอแล้วมั้ง พอแล้วมั้ง วัดเลยนะวัด ดีๆนะดีๆดีๆ เอออะไรวะเนี่ย เฮียกูงงเลย อะไรอ่ะ อย่าให้หย่อนนะต้อง ถ้ารู้สึกว่ามันหย่อนพนันถอยได้นะ
อะไร อยู่ตรงนู้นเหรอ
โอ้โหกูไม่ได้ทำอะไรกับอะไรเนี่ยกูทำอะไรเนี่ย
อยู่ตรงนู้นอ่ะ
บอกเลยว่าปลามอยู่ตรงนั้น โหใหญ่ด้วยไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยตีไปกินคามือ ครับ ตามนั้นเลยครับ อะไรวะ
นะ
นะ พอไอ้เหี้ยออกไปไกลๆเลยมึงไอ้เหี้ย พนาต้องให้เปิดพนาต้อง แหมเอ้ยคันแม่งไม่โยนแม่งทิ้งเลย โยนแม่งไว้ก่อน ดูจากทรงมันไม่น่าจะกินแล้วล่ะ ทำไมมันมาเป็นงูเหลือมเลยวะ ถ้าใครเขาจะตกกันนะครับ ตีทีหมายไม่ถึง2 นาทีอะครับโอ้โหแป๊บเดียว
งงเว้ย
แม่งยังไม่ถึง3 วิเลยแม่งกินแล้วเนี่ยโอ้โหเนี่ยได้สมชื่อแล้วมาแล้วนะ200เนี่ย บอกแล้วถ้าปุ้มไม่บอกให้ย้ายนี่มันไม่น่าจะได้แดก <laughs> ลงว่ะ น้ำป่ะวะเนี่ย น้ำตื้นซะด้วย เดี๋ยว อุ้ย ไม่ใช่หรอกลงได้ ไม่เอางูนะไอ้เหี้ย ปุ้มงงว่าข้างล่างมันเป็นน้ำหรือมันเป็นหญ้า โอ้โหขนาดถือกล้องดิ แม่งต้องใช้สูตรแล้ววะ
จุดของโสมเกาหลี มันหนาไง
ก็ล้างไป
อย่าให้มันดิ้น
อะไรวะ ยังไง ตะขอวะ ตะขอนี่ขึ้นเลยนะ ทำไมมาอย่างงี้อะนะ มันมาเป็นกระปุ้มเลย
ติดยาก
โอ้โหเหี้ยตัว
ว่าวิ่งเร็วชิบหายเลย
อุ้ยพนาดูลายมันดิลายแม่งถี่มากเลยอะ ดูลายถี่มาก ตัวใหญ่ไปนิดนึง ไซส์7 ไซส์7 7 ขีด
เป็นโล จะ2 โลนะเนี่ย
หางงเลยเฮียไม่ได้ทำหาอะไรเลย
มีตัว
คามือ
คามือเนี่ย ไม่คามือจริง
เดี๋ยวอันนี้ไม่ต้องส่งรูปให้แม่จ๊ะดูแล้วมันจะถามมาได้ปะเราก็บอกไม่ได้ เราก็ต้องตอแหลไปก่อน อะไรวะ ไม่ได้ไปเอา61ไปนู่นไป
กัด กระถบไปนู่นเลย
มาถอยรถไปด้วยไป แม่งไม่ได้ไปไม่ได้ผลแล้วแบบนี้ปวดออกไหมเนี่ย
เอาแล้ว
ไอ้หากิน200ด้วยเป็นหาแล้วอ่ะ โอ้โหนี่นะหมาย อือหือ
สอง